เดตสภาพอากาศค่ำคืนวันที่ 17 เมษายนเด้อพี่น้องป้องปาย ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง พอดี 3 ทุ่ม 30 นาที มาตรวจสอบเบิ่งหม่องใดมีฝนตกแน่เนาะ ประเทศไทยเฮา ช่วงบ่ายๆ มาก็มีฝนตกอยู่เป็นหย่อมอยู่หลายจุดหลายอำเภอ มีฝนตกเล็กๆ ฝนบ่แฮงบ่หนักครับพี่น้องป้องปาย มีกลุ่มฝนเล็กๆ กำลังตกอยู่ ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่คันอยู่ภาคใต้แถวชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ แถวภาคเหนือเป็นหย่อมๆ เป็นจุดๆ บางพื้นที่ ภาคอีสานตอนบนตอนกลาง สำหรับตอนล่างตอนตะวันออกทางอุบลก็บ่มีฝน แดนเอิดเติดนะพี่น้อง จุดที่มีเห็นแหล่ๆ คือกลุ่มเมฆฝน เมฆขาวๆ คือมืดครึ้มธรรมดาเลยพี่น้อง ก็เป็นก้อนเมฆสีแหล่ๆ จั่งสิเป็นกลุ่มฝน นี่ก้อนสีแหล่ๆ สีเขียวๆ ฝนกำลังตกเป็นกลุ่มหย่อมๆ เล็กๆ น้อยๆ บ่แฮงมื้อนี้ฝนเล็กน้อย บางหม่องบางอำเภอ อันนี้ภาคใต้ก็ยังแฮงจักหน่อยอยู่ แถวประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร รวมฮอดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พี่น้องป้องปาย เราเลียบชายฝั่งอ่าวไทย ภาคใต้ยาวไปถึงมาเล สิงคโปร์ กลุ่มเมฆฝนกำลังตกอยู่ กลุ่มภาคใต้หนักแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ภาคเหนือก็มีเป็นหย่อมบางอำเภอ จุดๆ เล็กน้อยๆ บ่ถึงกับลมแฮง แค่ฝนตกพอซุ่มๆ ประมาณนี้พี่น้อง ฝนแล่นกายประมาณบ่เกิน 5 นาที 10 นาที มื้อนี้มีฝนแฮงจักหม่องมื้อนี้พี่น้องป้องปาย ฝนตกอยู่หั่น แต่ว่าตกบ่แฮง กลุ่มเล็กๆ เป็นหย่อมๆ บางอำเภอบางพื้นที่เท่านั้น แบบว่าฝนบ่ข้ามถนน อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งน้ำท่วม อีกฝั่งหนึ่งบ่มีฝนประมาณนั้น กลุ่มน้อยๆ เล็กๆ มื้อนี้ ด้านตะวันออกอุบลบ่มีเลย